สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับ วิตามินรวมสูตรเข้มข้นนะครับ และกรดอะมิโนชนิดน้ำนะครับไวตาเวทนะครับผม นะครับผมก็ประโยชน์ของมันนะครับ ก็จะช่วย ลด การขาดวิตามินนะครับ ลดความเครียด เพิ่มภูมิต้านทาน แล้วก็ส่งเสริมการเจริญเติบโตนะครับผม ขวดนี้นะครับขนาด500 CC นะครับผม ก็ผสมน้ำให้สัตว์กินได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไก่ หมูวัวนะครับ หรือสัตว์อื่นๆนะครับ ก็สามารถกินได้นะครับผม ส่วนวิธีใช้นะครับ ก็ตามนี้เลย
ครับผมสำหรับวิธีใช้โดยทั่วไปนะครับ สามารถใช้ไวตาเวท 100 มิลลิลิตร ผสมน้ำสะอาด 50 ลิตร แล้วให้สัตว์กิน ได้นะครับ หรือจะใช้ตามตารางดังต่อไปนี้ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ลูกไก่นะครับ ใช้ไวตาเวท 1.5 ลิตร ละลายน้ำสะอาด 1,000 ลิตร ไก่ไข่หรือไก่เนื้อใช้ไวตาเวท 1 ลิตร ละลายน้ำสะอาด 1,000 ลิตร ลูกหมู ใช้ไวตาเวท 3 ลิตร ละลายน้ำสะอาด 1,000 ลิตร หมู หรือแม่หมูใช้ไวตาเวท 1.5 ลิตร ละลายในน้ำสะอาด 1,000 ลิตร โค หรือกระบือนะครับ ก็อาจจะใช้ไวตาเวท 3 ลิตร ละลายในน้ำสะอาด 1,000 ลิตรนะครับ
โอเคสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งไป ใช้กันได้นะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมครับขอบคุณครับ